สวัสดีท่านผู้ที่เกิดปีระกาทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คำพยากรณ์ดวงชะตาปี 2569 ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของชาวปีระกา ปีนี้ถือเป็นปีที่พลังฟ้า พลังดิน และพลังใจของท่านเริ่มขยับพร้อมกัน หลายสิ่งที่เคยนิ่ง เคยติดขัด หรือเคยต้องอดทนรอคอย จะเริ่มเผยคำตอบออกมาทีละน้อย ดวงชะตาของท่านไม่ได้พาไปแบบหวือหวาในชั่วข้ามคืน แต่เป็นการค่อยๆไต่ระดับขึ้นอย่างมั่นคง หากรู้เท่าทันดวง ใช้สติ ใช้ปัญญา และไม่ประมาท ปี 2569 จะกลายเป็นปีที่ต่อยอดชีวิตได้อย่างแท้จริง สำหรับดวงเด่นของชาวปีระกาในปี 2569 นี้ จุดสำคัญอยู่ที่ โชคลาภ การเงิน และการงาน ซึ่งทั้ง 3 ด้านมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง หากด้านหนึ่งขยับ อีกด้านก็จะขยับตาม แต่ในขณะเดียวกัน หากด้านใดสะดุด ก็จะส่งผลเป็นลูกโซ่เช่นกัน เพราะฉะนั้นปีนี้ไม่ใช่ปีแห่งการเสี่ยงแบบไม่คิด แต่เป็นปีแห่งการวางแผนอย่างชาญฉลาด เริ่มกันที่พลังภาพรวมของปี 2569 ก่อน ชาวปีระกาในปีนี้ ดวงชะตาถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ ฟื้นตัวจากภาระเก่า ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้ ภาระงาน ภาระครอบครัว หรือภาระทางใจ สิ่งที่แบกมานานหลายปีจะเริ่มคลายมือออกทีละน้อย แต่การคลายนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่ต้องรับผิดชอบอีกต่อไป เพียงแต่ภาระจะเบาลง และท่านจะเริ่มเห็นทางเลือกมากขึ้น นิสัยพื้นฐานของชาวปีระกา เป็นคนขยัน จริงจัง ตรงไปตรงมา มีความรับผิดชอบสูง แต่บางครั้งก็เคร่งกับตัวเองมากเกินไป ปี 2569 นี้ ดวงชะตาสอนให้ท่าน ผ่อนแรงให้เป็น เพราะยิ่งฝืนมาก ดวงยิ่งต้าน แต่หากรู้จักผ่อน รู้จักแบ่ง รู้จักวางจังหวะชีวิตให้เหมาะสม ดวงจะเปิดอย่างนุ่มนวล ในเรื่องโชคลาภ ปีนี้ไม่ได้มาในลักษณะฟลุกใหญ่แบบถูกก้อนโตโดยไม่คาดคิด แต่จะมาในรูปแบบโชคจากการกระทำหรือโชคที่ต่อยอดจากสิ่งที่ท่านทำไว้ก่อนหน้า เช่น การลงทุนระยะยาว การเก็บออม การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผล หรือการสร้างเครดิตทางการงาน สิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาให้ผลในปี 2569 อย่างชัดเจน ช่วงต้นปี ดวงโชคลาภยังอยู่ในเกณฑ์กลางๆ คือมีเข้ามา แต่เข้ามาแล้วต้องแบ่ง ต้องจ่าย หรือมีภาระตามมา ไม่เหมาะกับการเสี่ยงหนัก หรือทุ่มหมดหน้าตัก หากมีการเสี่ยงโชค ให้เสี่ยงแบบพอสนุก พอเป็นกำลังใจ อย่าคาดหวังสูงเกินไป กลางปีเป็นช่วงที่โชคลาภเริ่มขยับดีขึ้น โดยเฉพาะโชคจากการติดต่อ การพูดคุย การเจรจา และคนใกล้ตัว จะมีคนหยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้ ซึ่งอาจไม่ใช่เงินสดทันที แต่เป็นโอกาสที่ต่อยอดเป็นเงินในอนาคต เช่น งานพิเศษ งานเสริม หรือการร่วมมือบางอย่าง ปลายปีดวงโชคลาภจะเด่นขึ้นอีกขั้น โดยเฉพาะโชคที่เกี่ยวกับบ้าน ที่ดิน ของมีค่า หรือทรัพย์สินระยะยาว ใครที่คิดขาย ซื้อ หรือเปลี่ยนทรัพย์ จะเริ่มเห็นผลดีในช่วงปลายปีนี้ ในด้านการเงิน ปี 2569 ถือเป็นปีที่ต้องจัดระบบใหม่ สำหรับชาวปีระกา เงินจะไม่ขาดมือ แต่ก็ไม่เหลือมาก หากไม่วางแผนให้ดี รายรับมีเข้ามาหลายทาง แต่รายจ่ายก็รออยู่รอบด้าน โดยเฉพาะรายจ่ายเพื่อครอบครัว สุขภาพ และภาระเก่าที่ค้างคา ต้นปี เงินยังหมุนค่อนข้างตึง ท่านอาจรู้สึกว่าเหนื่อยมากกว่าปีก่อน แต่ได้เงินเท่าเดิม หรือบางช่วงรู้สึกว่าเงินหายไปเร็วผิดปกติ ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการก่อหนี้ใหม่ หรือขยายภาระเพิ่ม กลางปี การเงินเริ่มหายใจสะดวกขึ้น รายรับเริ่มสม่ำเสมอขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำ จะมีโอกาสได้งานเสริม หรือรายได้พิเศษจากความสามารถเฉพาะตัว เช่น การสอน การขาย การให้คำปรึกษา ปลายปีการเงินเริ่มมั่นคง เหมาะกับการเก็บออม วางแผนระยะยาว และเคลียร์ภาระเก่า ใครที่อดทนมาตลอดปี ปลายปีจะรู้สึกได้ว่าชีวิตเบาขึ้นจริง ด้านการงาน ปี 2569 เป็นปีแห่งการพิสูจน์ตัวเอง ชาวปีระกาจะถูกจับตามองมากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหน จะมีคนคาดหวังในตัวท่านสูง หากทำดีจะได้ดีมาก แต่หากพลาดก็จะถูกพูดถึงเช่นกัน ต้นปีงานค่อนข้างหนัก มีความกดดันจากผู้ใหญ่ หัวหน้า หรือระบบงาน บางคนอาจรู้สึกอยากเปลี่ยนงาน แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่สุด ควรรอดูสถานการณ์ก่อน กลางปีงานเริ่มนิ่ง มีโอกาสได้แสดงฝีมือ ได้รับความไว้วางใจมากขึ้น ใครที่รอการเลื่อนตำแหน่ง หรือขยับบทบาท จะเริ่มเห็นสัญญาณที่ดี ปลายปีการงานมีความชัดเจนมากขึ้น บางคนได้เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนหน้าที่ หรือได้เริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ทั้งหมดนี้คือภาพรวมและดวงเด่นช่วงแรกของชาวปีระกา ในปี 2569 ซึ่งยังมีรายละเอียดเชิงลึกอีกมาก ทั้งช่วงเวลามงคล วิธีเสริมดวง และข้อควรระวังในแต่ละจังหวะชีวิต
จากตอนที่แล้วที่เราได้เห็นภาพรวมของดวงปี 2569 กันไปแล้ว ตอนนี้ขอพาท่านลงลึกเข้าสู่ดวงโชคลาภอย่างละเอียด เพราะปีนี้โชคของชาวปีระกาไม่ได้มาแบบฟ้าผ่า แต่เป็นโชคที่ค่อยๆเปิด ค่อยๆไหล หากรู้จังหวะ รู้วิธีรับ โชคจะอยู่กับท่านได้นานและมั่นคงกว่าหลายปีที่ผ่านมา ดวงโชคลาภของปีระกาในปี 2569 จัดว่าเป็นโชคเชิงปัญญาและความอดทน ไม่ใช่โชคเสี่ยงดวงแบบหวังรวยเร็ว คนปีระกาที่มักตั้งใจทำงาน ซื่อสัตย์และไม่เอาเปรียบใคร จะเห็นผลของบุญเก่าอย่างชัดเจนในปีนี้ โดยเฉพาะบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่น การดูแลครอบครัว และการอดทนฝ่าฟันปัญหาในช่วง 2-3 ปีก่อนหน้า ช่วงต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม ดวงโชคลาภยังไม่เปิดเต็มที่ เป็นช่วงลองเชิงดวงมากกว่า โชคที่เข้ามามักมาในรูปแบบเล็กๆ เช่น ได้ของฟรี ได้ส่วนลด ได้ลูกค้าเพิ่ม ได้โอกาสใหม่ที่ยังไม่เห็นเงินทันที หากใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยง จะรู้สึกผิดหวังง่าย เพราะดวงยังไม่หนุนการเสี่ยงแรง ช่วงนี้จึงควรเน้นการสร้างพื้นฐาน สร้างความน่าเชื่อถือ และเก็บสะสมบุญมากกว่าการวัดดวง สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค ตัวเลข หวย หรือการลงทุนสั้นๆ ช่วงต้นปีควรเล่นแบบเบามือ ไม่ควรทุ่ม เพราะมีเกณฑ์ได้แล้วเสียคืน หรือได้มาแล้วต้องจ่ายออกไปทันที เช่น ค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ค่าซ่อม ค่ารักษา หรือภาระของคนในบ้าน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือช่วงต้นปีโชคจากคำพูดและการติดต่อดีมาก หากมีใครชวนทำอะไรใหม่ๆ แม้ยังไม่เห็นผลทันที ขอให้รับฟังไว้ก่อน เพราะโอกาสเหล่านี้จะกลายเป็นโชคในช่วงกลางปี เข้าสู่ช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนเมษายนถึงสิงหาคม ดวงโชคลาภของชาวปีระกาเริ่มขยับอย่างชัดเจน เป็นช่วงที่เรียกว่าโชคเปิดทาง โชคจะมาจากคน จากงาน และจากการเคลื่อนไหว ยิ่งขยัน ยิ่งออกไปพบปะ ยิ่งเปิดตัวเอง ดวงยิ่งไหลดี โชคในช่วงนี้เด่นจากการทำงานพิเศษ งานเสริม การค้าขาย การออนไลน์ หรือการใช้ทักษะเฉพาะตัว เช่น พูดเก่ง ขายเก่ง วิเคราะห์เก่ง หรือมีความรู้เฉพาะทาง บางคนจะได้ลูกค้าใหม่แบบไม่คาดคิด บางคนมีคนแนะนำงานให้โดยไม่ต้องวิ่งหาเอง สำหรับคนที่ลงทุน ช่วงกลางปีเหมาะกับการลงทุนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่หวังผลเร็ว แต่เน้นความมั่นคง เช่นการลงทุนระยะกลาง การออม การซื้อทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มในอนาคต มากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น ดวงเสี่ยงโชคในช่วงกลางปีถือว่าดีกว่าต้นปี หากจะลองเสี่ยงควรเลือกวันดี เวลาเหมาะ และไม่ควรโลภ เพราะยิ่งโลภดวงจะหัก ยิ่งเล่นแบบมีสติ ดวงจะให้ผลตอบแทนพอเหมาะพอดี
ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่โชคจากผู้ใหญ่เด่น หากท่านมีผู้ใหญ่ที่เคารพหรือเคยช่วยเหลือใครไว้ โอกาสนั้นจะย้อนกลับมาในรูปแบบคำแนะนำ งาน หรือการสนับสนุนบางอย่าง ซึ่งถือเป็นโชคที่ประเมินค่าไม่ได้ เข้าสู่ช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม ดวงโชคลาภของปีระกาจะนิ่งและลึก เป็นโชคที่เกี่ยวกับทรัพย์สินระยะยาว บ้าน ที่ดิน รถ ของมีค่า หรือทรัพย์ที่สะสมได้ ดวงไม่หวือหวาแต่มั่นคง ใครที่วางแผนดีมาตลอดปีจะเห็นผลชัดในช่วงนี้ บางคนอาจได้รับมรดก ได้ของมีค่าจากครอบครัว หรือได้ทรัพย์จากการขายของเก่า ขายทรัพย์ที่ถือมานานแล้วได้กำไร ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคหนักๆ แต่เหมาะกับการปิดบัญชีชีวิต คือเก็บเงิน เคลียร์หนี้ และจัดระเบียบการเงิน สิ่งที่ต้องระวังเรื่องโชคลาภในปี 2569 คือ ความใจอ่อนและความเกรงใจ ชาวปีระกามักเป็นคนรับผิดชอบสูง หากมีใครมาขอหยิบยืม ขอร่วมลงทุน หรือขอใช้ชื่อใช้เครดิต ต้องพิจารณาให้รอบคอบ เพราะมีเกณฑ์เสียโชคจากคนใกล้ตัว หากช่วยผิดคน โชคที่ควรได้อาจหายไป วิธีเสริมดวงโชคลาภของชาวปีระกาในปีนี้คือ การทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น เติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟ หรือช่วยเหลือคนที่ขาดโอกาสด้านการศึกษา รวมถึงการรักษาคำพูด ซื่อสัตย์ และไม่เอาเปรียบใคร เพราะปีนี้ดวงแพ้ทางกรรมเร็ว ทำดีได้ดีเร็ว ทำผิดจะเห็นผลไวเช่นกัน ตอนต่อไปจะพาท่านเจาะลึกดวงการเงินแบบละเอียด ตั้งแต่ต้นปี กลางปี ปลายปี พร้อมแนวทางบริหารเงินไม่ให้เหนื่อยฟรี และวิธีเก็บเงินให้อยู่มือในปี 2569 ค่ะ เดินทางมาถึงตอนที่ 3 ของดวงปี 2569 กันแล้ว หลังจากที่เราได้ลงลึกเรื่องโชคลาภไปในตอนก่อน ตอนนี้ขอพาท่านมาดูดวงการเงินอย่างละเอียด เพราะปีนี้การเงินของชาวปีระกาไม่ใช่ปีที่จน แต่เป็นปีที่เหนื่อยแล้วต้องรู้จักเก็บ หากบริหารไม่ดีต่อให้หาได้มากก็อาจไม่เหลือ แต่หากวางแผนเป็น ปีนี้จะเป็นรากฐานที่ดีมากสำหรับอนาคต ภาพรวมการเงินของปี 2569 สำหรับชาวปีระกา อยู่ในเกณฑ์ มีเข้ามีออกแต่ควบคุมได้ รายรับไม่ได้ขาด แต่รายจ่ายมีตลอด โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว สุขภาพ บ้าน และภาระเก่าที่ค้างค้างมาเป็นปีๆ ดวงการเงินปีนี้จึงสอนให้ท่านรู้จักจัดลำดับความสำคัญ ไม่ใช้เงินตามอารมณ์ และไม่แบกรับภาระของคนอื่นมากเกินกำลัง ช่วงต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม การเงินค่อนข้างตึงมือ เป็นช่วงที่เงินไหลออกมากกว่าไหลเข้า บางคนอาจต้องจ่ายเงินก้อนเกี่ยวกับหนี้เก่า ซ่อมแซมบ้าน รถ หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินของคนในครอบครัว ช่วงนี้ห้ามประมาทเรื่องการใช้เงิน และไม่ควรค้ำประกัน หรือให้ใครยืมเงินเด็ดขาด เพราะมีเกณฑ์เงินออกแล้วไม่กลับมา แม้ช่วงต้นปีจะดูหนัก แต่ข้อดีคือ หากท่านวางแผนดี เงินจะไม่ขาด เพียงแต่อาจไม่เหลือเก็บเท่าที่หวัง คนที่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะผ่านช่วงนี้ไปได้ง่ายกว่าคนที่ใช้เงินตามความเคยชิน เข้าสู่ช่วงกลางปี ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงสิงหาคม การเงินเริ่มฟื้นตัวอย่างชัดเจน รายรับเริ่มสม่ำเสมอขึ้น บางคนมีรายได้เสริมเข้ามาแบบไม่คาดคิด โดยเฉพาะรายได้จากความสามารถเฉพาะตัว งานออนไลน์ งานค้าขาย งานบริการ หรือการทำอะไรด้วยตัวเอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการเก็บเงินจริงจัง หากเริ่มออมตั้งแต่กลางปี จะเห็นผลชัดในปลายปี การเงินช่วงนี้ยังเหมาะกับการเคลียร์หนี้บางส่วน เพื่อให้ภาระเบาลงในระยะยาว อย่างไรก็ตามช่วงกลางปีต้องระวังรายจ่ายที่มาจากความใจดีและความเกรงใจ โดยเฉพาะรายจ่ายเพื่อช่วยเหลือคนอื่น หากช่วยเกินกำลังจะทำให้การเงินสะดุดได้ง่าย เข้าสู่ช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม การเงินของชาวปีระกาจะนิ่งและมั่นคงมากขึ้น รายรับชัดเจน รายจ่ายลดลง เหมาะกับการวางแผนระยะยาว เช่น การเก็บเงินก้อน การลงทุนแบบปลอดภัย หรือการซื้อทรัพย์สินที่จำเป็น บางคนจะมีเงินก้อนเข้ามาในช่วงปลายปี จากโบนัส ค่าคอมมิชชั่น หรือผลตอบแทนจากสิ่งที่ทำมาตลอดปี แต่เงินก้อนนี้ควรใช้ด้วยสติ ไม่ควรฟุ่มเฟือย เพราะดวงปีนี้หากใช้เงินก้อนผิดทาง จะทำให้ต้นปีถัดไปเหนื่อยซ้ำค่ะ สิ่งที่ต้องระวังเรื่องการเงินในปี 2569 คือ การแบกรับภาระของคนอื่นมากเกินไป ชาวปีระกาเป็นคนรับผิดชอบสูง มักกลายเป็นที่พึ่งของครอบครัวหรือคนรอบตัว หากไม่รู้จักปฏิเสธ การเงินจะรั่วโดยไม่รู้ตัว เคล็ดลับเสริมดวงการเงินในปีนี้คือ การแยกเงินออกเป็นสัดส่วนชัดเจน เช่น เงินใช้ เงินเก็บ เงินฉุกเฉิน และเงินทำบุญ การทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือการบริจาคด้านการแพทย์จะช่วยเปิดทางการเงินให้ไหลลื่นขึ้นอีก อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือ การรักษาวินัยทางการเงิน ปีนี้ดวงไม่หนุนการใช้เงินตามใจ แต่หนุนคนที่มีแผน มีสติ และรู้จักอดทน หากทำได้การเงินปลายปีจะทำให้ท่านรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ในตอนต่อไปเราจะไปดูดวงการงานแบบเจาะลึกว่าปี 2569 งานของชาวปีระกาจะหนักแค่ไหน ใครมีเกณฑ์เปลี่ยนงาน ใครมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง และควรระวังอะไรเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้เหนื่อยฟรีค่ะ
เดินทางมาถึงตอนที่ 4 ของดวงปี 2569 แล้ว หลังจากที่เราได้เห็นทั้งโชคลาภและการเงินกันอย่างละเอียด ตอนนี้ขอพาท่านไปเจาะลึกดวงการงาน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของชาวปีระกาในปีนี้ เพราะเป็นปีที่งานจะกำหนดทั้งรายได้ ชื่อเสียง และความมั่นคงในระยะยาว หากวางหมากถูก ปีนี้จะกลายเป็นปีที่ยกระดับชีวิตได้จริง ภาพรวมดวงการงานของชาวปีระกาในปี 2569 อยู่ในเกณฑ์งานหนักแต่มีทางโต เป็นปีที่ผู้ใหญ่และระบบงานจับตามองความสามารถของท่านมากเป็นพิเศษ บางครั้งอาจรู้สึกกดดัน เหนื่อย หรือรู้สึกว่าแบกรับภาระมากกว่าคนอื่น แต่ดวงบอกชัดว่าสิ่งที่ท่านทำจะไม่สูญเปล่า เพียงแต่ผลตอบแทนอาจมาแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้มาในทันที นิสัยพื้นฐานของชาวปีระกา เป็นคนขยัน ตรงไปตรงมา และรับผิดชอบสูง ปีนี้ดวงหนุนคนที่ทำจริง ทำต่อเนื่อง และไม่ทิ้งงานกลางคัน หากใครคิดจะเปลี่ยนงานเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ควรหยุดคิดให้รอบคอบ เพราะปีนี้การเปลี่ยนงานแบบไม่วางแผน อาจทำให้เหนื่อยซ้ำซ้อน ช่วงต้นปี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม การงานค่อนข้างหนัก มีความกดดันจากหัวหน้า ผู้ใหญ่ หรือระบบงาน บางคนอาจรู้สึกว่าทำเยอะ แต่ยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร ช่วงนี้ขอให้ท่านอดทน และอย่าแสดงอารมณ์ เพราะคำพูดหรือการตัดสินใจที่เกิดจากความเครียด อาจย้อนกลับมาสร้างปัญหาในระยะยาว สำหรับคนทำงานประจำ ช่วงต้นปีไม่เหมาะกับการลาออก หรือเปลี่ยนงานแบบเร่งรีบ ควรใช้ช่วงนี้สะสมผลงาน เก็บคะแนน และเรียนรู้ระบบงานให้ลึกขึ้น ส่วนคนทำธุรกิจหรือค้าขาย ช่วงต้นปีต้องระวังเรื่องเอกสาร สัญญา และการติดต่อกับคู่ค้า อาจมีความล่าช้าหรือเข้าใจผิดได้ง่าย เข้าสู่ช่วงกลางปี ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงสิงหาคม การงานเริ่มขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นช่วงที่โอกาสเริ่มเปิด งานเริ่มนิ่ง และท่านจะเริ่มเห็นผลจากความพยายามที่ผ่านมา ผู้ใหญ่เริ่มให้ความไว้วางใจ บางคนได้โปรเจกต์ใหม่ ได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ช่วงนี้เหมาะกับการเสนอไอเดียใหม่ การขอขยับตำแหน่ง หรือการขอปรับบทบาทหน้าที่ หากท่านเตรียมตัวมาดี มีผลงานชัดเจน ดวงจะหนุนให้คำพูดของท่านมีน้ำหนักมากขึ้น
สำหรับคนทำธุรกิจ ช่วงกลางปีเป็นจังหวะที่ดีในการขยายงานแบบระมัดระวัง เช่น เพิ่มสินค้า เพิ่มช่องทางขาย หรือร่วมมือกับคนที่ไว้ใจได้ ดวงหนุนการเติบโตแบบมั่นคง มากกว่าการขยายแบบเสี่ยง เข้าสู่ช่วงปลายปี ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม การงานของชาวปีระกาจะชัดเจนและมั่นคงมากขึ้น บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน หรือได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ บางคนอาจได้เปลี่ยนหน้าที่ไปในทางที่เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้น สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานจริงๆ ปลายปีเป็นช่วงที่ดีกว่าต้นปี เพราะมีตัวเลือกมากขึ้น และมีโอกาสได้งานที่มั่นคงกว่าเดิม สิ่งที่ต้องระวังเรื่องการงานในปี 2569 คือ ความตรงเกินไป และการแบกรับงานแทนคนอื่นมากเกินจำเป็น ชาวปีระกามักเป็นคนจริงใจ แต่บางครั้งความตรงอาจถูกมองว่าแข็ง หรือไม่ยืดหยุ่น ควรใช้คำพูดอย่างมีศิลปะ และรู้จักปฏิเสธงานที่เกินกำลัง เคล็ดลับเสริมดวงการงานในปีนี้คือ การไหว้ขอพรผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับความรู้และการงาน รวมถึงการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา การให้ทุน หรือการแบ่งปันความรู้ จะช่วยเปิดทางให้การงานราบรื่นขึ้น
เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของดวงปี 2569 แล้ว ตอนนี้ขอพาท่านมาสรุปภาพรวมทั้งปี พร้อมชี้จุดสำคัญ จุดพลิกชีวิต ข้อควรระวัง และแนวทางเสริมดวง เพื่อให้ชาวปีระกาสามารถใช้พลังของปีนี้ได้อย่างเต็มที่ ไม่เหนื่อยฟรี และไม่เดินหลงทาง ปี 2569 สำหรับชาวปีระกา ถือเป็นปีแห่งการตั้งหลักใหม่อย่างมั่นคง ไม่ใช่ปีที่หวือหวา ไม่ใช่ปีแห่งโชคใหญ่แบบฟ้าผ่า แต่เป็นปีที่ทุกอย่างค่อยๆลงตัว หากท่านอดทน วางแผน และใช้สติ ดวงจะตอบแทนอย่างเป็นธรรม ปีนี้เหมาะกับการสร้างฐานชีวิตมากกว่าการเสี่ยงเพื่อหวังรวยเร็ว เมื่อมองภาพรวมทั้ง 3 ด้าน โชคลาภ การเงิน และการงาน จะเห็นชัดว่าดวงปีนี้เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง การงานคือราก การเงินคือผล และโชคลาภคือแรงเสริม หากท่านดูแลรากให้แข็งแรง ผลก็จะตามมาเอง จุดเด่นสำคัญของปีนี้คือความอึดและความรับผิดชอบ ชาวปีระกาที่ไม่ยอมแพ้ง่ายจะเห็นผลลัพธ์ชัดในช่วงปลายปี โดยเฉพาะคนที่แบกภาระมานาน ดวงจะค่อยๆคคลาย และเปิดทางใหม่ให้ชีวิตเดินต่อได้อย่างเบาขึ้น
จุดพลิกชีวิตของปี 2569 มักเกิดในช่วงกลางถึงปลายปี เป็นการเปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่ฉับพลัน แต่อาจเป็นการตัดสินใจบางอย่าง เช่น การยอมปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ การปฏิเสธภาระที่เกินกำลัง หรือการเลือกทางที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น ซึ่งการตัดสินใจเล็กๆ เหล่านี้จะส่งผลยิ่งใหญ่ในระยะยาว ในด้านข้อควรระวัง ชาวปีระกาต้องระวังความใจดีเกินไป และการเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ปีนี้ดวงแพ้ทางความเครียด หากฝืนมากเกินไปสุขภาพและการเงินจะสะดุด ควรแบ่งเบาภาระ ขอความช่วยเหลือและพักผ่อนให้เพียงพอ อีกสิ่งที่ต้องระวังคือคำพูดและเอกสาร โดยเฉพาะเรื่องการงานและการเงิน ควรตรวจสอบให้รอบคอบก่อนเซ็น ก่อนตกลง และก่อนรับปาก เพราะมีเกณฑ์เสียประโยชน์จากความไว้ใจมากเกินไป แนวทางเสริมดวงให้ปี 2569 ราบรื่นและมั่นคงมีดังนี้ 1. รักษาวินัยในชีวิตทั้งเรื่องงาน เงิน และสุขภาพ ดวงปีนี้หนุนคนมีระเบียบ 2. ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง การศึกษา และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ จะช่วยเปิดทางโชคและการงาน 3. เลือกคบคนที่จริงใจ ลดการอยู่กับคนที่ดูดพลังหรือสร้างภาระ 4. ใช้คำพูดอย่างมีสติ เพราะคำพูดจะเป็นกุญแจเปิดหรือปิดโอกาสในปีนี้ หากถามว่าปี 2569 เหมาะกับอะไรที่สุดสำหรับชาวปีระกา คำตอบคือเหมาะกับการสร้างฐานระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นฐานะการเงิน ความมั่นคงในงาน หรือความมั่นคงทางใจ หากท่านผ่านปีนี้ไปได้ ปีถัดไปจะเบากว่าและเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ขอให้ชาวปีระกาทุกท่านใช้ปี 2569 อย่างมีสติ อดทนและเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ความเหนื่อยในวันนี้จะกลายเป็นความมั่นคงในวันหน้า ขอให้ดวงเปิดทาง ชีวิตก้าวหน้า และพบความสำเร็จในแบบที่ยั่งยืนตลอดปี 2569 นะคะ